สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ABAC Hot Deal Live ตลาด Live สดที่แรกที่เดียวของชาว ABAC พบกับสินค้าและบริการที่ Live สดเติบโตสุดฮอตดีลสุดปังกันสดเติบที่นี่เลยนะคะสำหรับผู้ประกอบการที่สนใจมาร่วมไลฟ์กับเรา สามารถลงทะเบียนได้ที่ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ในด้านนี้เลยนะคะ แล้วพบกันที่ ABAC Hot Deal Live ค่ะ บ๊ายบาย
แล้วก็วันนี้ทางทางคุณบอสเองไม่ได้มาแค่ร้านเดียวถูกไหม
ครับ
อ่าก็คือร้านสามสีหมูกรอบเนี่ยเอ่อก็จะขายในลักษณะของพวกอาหารนะครับแต่ว่ายังมีอีกหนึ่งธุรกิจนะครับที่ทางคุณบอสเนี่ยได้ทำอยู่ในช่วงนี้เหมือนกันเป็นเป็นอะไรครับคุณบอส
เป็นสตูดิโอถ่ายภาพอะไรอย่างเงี้ยครับผมเป็นบ้านบ้านเดี่ยวที่แบบเอ่อปล่อยให้เช่าถ่ายภาพถ่ายวิดีโอถ่ายโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยอะไรก็ได้ครับ
อืม ครับอ่ะไหนเราลองลองลองไปดูบรรยากาศในบ้านกันซิว่าเป็นยังไงอ่านะฮะก็จะเป็นบ้านนะครับที่ที่เป็นสไตล์ไหนอะครับ
ครับเราแบบ เป็นบ้านสไตล์ contemporary ครับก็คือแบบเออเป็นการ match ระหว่างแบบเอ่อสไตล์คลาสสิกกับ modern อะไรเงี้ยเอามาผสมกันก็คือจะแบบดูแบบเออไม่เวอร์วังอลังการจนเกินไปหรือว่าแบบไม่เรียบจนโล่งอะไรเงี้ยครับแต่ว่าแบบผสมกันแล้วลงตัวเน้นโซเออสีแบบเอ่อ mood and tone ที่แบบออก earth tone หน่อยอะไรเงี้ยครับก็จะแบบขาวน้ำตาลเทาอะไรอย่างเงี้ยครับผมครับ
อ่า อ่าโอเคอ่ะขอเข้าไป
เออ match แต่ match ออกมาให้ดูดีอะไรเงี้ยครับ ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นโซนห้องนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะแบบ
โซนที่ ห้องนั่งเล่นนะฮะ
มีหน้าต่างสองด้านเลยครับแบบรับแสงธรรมชาติอะไรเงี้ยครับก็แบบถ้า
อืมอืม
เหมือนแบบถ่ายแบบถ่ายอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคเลยครับได้เลยครับ
ได้อยู่อ่านี่ตัวอย่าง
ใช่ครับ
นะฮะก็จะได้ความเป็นธรรมชาติ
ใช่ครับก็แบบ ให้ดูเป็นไอเดียอะไรเงี้ยครับครับหน้าต่างก็สูงสองเมตรกว่าเลยครับทั้งสองด้านอะไรเงี้ยก็รับแสง
ถูกไหม อ่า โอ้สูงอยู่สูงอยู่สูงอยู่
ครับรับแสงสบายเลยครับ
ครับ ครับ
ครับในบ้านก็จะมี
อ่าไหน
facility พวกเอ่ออินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยครับตู้ยงตู้เย็นอุปกรณ์ครัวแล้วก็เอ่อสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเก้าอี้อะไรเงี้ยก็สามารถใช้ได้ฟรีอะไรเงี้ยครับไฟก็
แล้ว ครับ เอ้ยโซนนี้โซนนี้สวย
ครับ ไฟในร้านก็ใช้ฟรีอะไรเงี้ยครับก็แบบอันนี้ก็สำหรับคนที่แบบอยากถ่ายแบบห้องรับประทานอาหารหรือว่าแบบเออจะถ่ายเป็นแบบรายการครัวอะไรอย่างงี้ก็ได้ครับแบบใช้อุปกรณ์นะครับก็ที่บ้านก็จะมีเตาไฟฟ้ามีอะไรอย่างเงี้ยครับก็หรือชุดบาร์อะไรเงี้ยก็
ครับ ครับ เอออันนี้ มันมีความ อืมมันมีความผสมกันระหว่างระหว่างแบบคลาสสิกเนาะกับแบบความเป็น modern เออสวยดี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 นะฮะซึ่งครัวนี้สามารถทำอาหารได้จริง
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า
ก็สามารถยืมอุปกรณ์ได้หมดเลยอะไรเงี้ยครับก็
ครับ
เอ่อค่าฟงค่าไฟอะไรก็ไม่ได้ชาร์จเพิ่มอะไรเงี้ยครับก็
ไม่ได้ชาร์จเพิ่มอ่าอยู่ในรวมในค่าใช้จ่ายแล้วนะฮะอ่ะ
รวมอยู่ในแพ็กเกจแล้ว ครับ ใช่ครับ
โซนนี้ก็จะเป็น dining นะครับโซนนี้ก็จะเป็นหน้าบ้าน
ครับใช่จะเป็นโซนหน้าบ้านกับเป็นเอ่อห้องโถงก็เป็นบันไดอะไรเงี้ยครับก็อันนี้ก็ถ้าเปิดประตูรับแสงได้หรือว่าถ่ายกับห้องรับแขกก็ได้หรือว่าถ่ายกับเอ่อประตูไม้ก็สวยครับผม
อ๋อ จะเป็นห้องรับแขกแบบจีน
ครับ
ๆ หน่อย
ใช่ครับจุดจุดเด่นของเอ่อไอโซนบันไดก็จะเป็นไม้สักทองแท้อะไรเงี้ยครับทั้งหมดเลยครับแล้วก็จะมีเอ่อด้านด้านข้างตรงบันไดครับโถงบันไดจะมีแบบหน้าต่างบานใหญ่สูงประมาณสี่เมตรอะไรเงี้ยครับก็แบบรับแสงธรรมชาติได้อะไรเงี้ยครับ
อะฮะ ครับ อ๋อเออ
ครับ
โซนนี้ก็ดูสวย
ใช่
สวยงามนะฮะ อ่ะ
ครับ
มาที่โซนที่สี่กัน
ครับอันนี้ก็จะเป็นสวนหินอะไรเงี้ยครับก็จะเน้นแบบเอ่อทางเดินหินยาวๆถ่ายกับแบบตัวบ้านอะไรเงี้ยครับแล้วก็ต้นไม้อะไรครับก็จะมีสีเขียวสีเอ่อเทาของตัวบ้านแล้วก็อิฐอิฐแดงของบ้านอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนที่ดูสบายสบายตาเนาะ
ก็จะให้แบบ ใช่ใช่ครับ
ได้รับแสงเต็มๆ อ่า ที่ไม่ได้แรงมากจนเกินไป อ่าฮะ โซนนี้ก็สวยครับ อ่า โซนคลาสสิก
ครับอันนี้ก็จะเป็นเอ่อห้องนอนที่เราจัดให้แบบถ่ายนะครับก็แบบเนี่ยอันเนี้ยจะ เอ่อเขาเรียกอะไร เหมือน พื้นเนี่ยใช้ไม้สักทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยครับก็จะให้แบบความรู้สึกแบบอบอุ่นอะไรเงี้ยครับแล้วก็ match กับเฟอร์นิเจอร์ไม้อะไรเงี้ยครับก็แบบดูเรียบง่ายแต่ก็แบบเอ่อมีความหรูประมาณนึงอะไรเงี้ยครับผม
ครับ
ก็ถ่ายได้ครับมี หน้าต่างสองด้านเหมือนกันครับเออรับแสงธรรมชาติอะไรเงี้ยครับ
หน้าต่าง อืม ไอ้ข้างนอกหน้าต่างนี่เป็นระเบียงเปล่าครับ?
ก็ ใช่ครับใช่ครับ
เป็นระเบียงด้วย
นอกหน้าต่างก็เป็นระเบียงแบบ ขนาดใหญ่อะไรเงี้ยครับก็กว้างห้าเมตรอะไรเงี้ยครับก็ถ่ายได้อะไรเงี้ย
โอ้โฮ ห้า เมตรเลยเหรอครับ โอ้โฮ ใหญ่มาก
ใช่ครับแล้วก็ในโซนเอ่อนี้ก็จะมีห้องน้ำด้วยครับอะไรเงี้ยก็จะตัดกับห้องนอนที่เป็นคลาสสิกอะไรเงี้ยห้องน้ำก็จะเป็นสไตล์แบบ
โอ้โฮ ครับ
modern อะไรเงี้ยครับก็มีอ่างอาบน้ำอยาก้ใส่แบบบิกินี่อะไรเงี้ยหรือว่าจะเปิดแบบตีตีฟองขึ้นมาให้แบบมีอะไรเงี้ยเออหรือว่าเปิดไฟอ่างก็ได้อะไรเงี้ยครับผม
โอ ดำน้ำด้วย อ๋อ ครับ ๆ ห้องน้ำที่เป็น modern เลยเนาะ
ใช่ครับห้องน้ำก็จะมีเอ่อเห็นหน้าต่างขวามือไหมครับก็แบบเปิดรับแสงได้อะไรเงี้ยครับอืม
ครับ อะฮะเปิด
แล้วก็จะเป็นจะเป็นกระจกฝ้าอะไรเงี้ยครับก็ แสงผ่านได้แต่ว่ามองไม่เห็นครับอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัว
อาผ่านได้แต่ผ่านไม่เต็ม อา ๆ นึกออก
ใช่ครับ
มันก็จะได้ความเป็นแสงธรรมชาติด้วยครับ หมดหรือยังนะ
ครับ
อา นี่ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่ง
ครับก็ยินดีก็อยู่ใน
โซนแบบ นั่ง
โซน walk in closet ก็อยู่อยู่ในห้องเดียวกันนะครับผมครับ
ครับ อ่า นี่ก็จะเป็นห้องน้ำอย่างเดียวเนาะ อืม ห้องน้ำนี่ modern modern
ใช่ครับ
อ่า นี่ก็จะเป็นตัวอย่างรูปแบบรูปภาพนะครับ ที่ที่ก็
ครับว่าเวลาถ่าย portrait แล้วจะออกมาเป็นประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยครับอืม
โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าโปรกันดีกว่าว่า
เป็นตัวอย่างให้ดู
ว่าสตูดิโอนี้เนี่ยมีโปรอะไรที่น่าสนใจบ้าง มา
ครับก็จากราคาปกตินะครับถ่ายรูปสามพันแปดร้อยแล้วก็ถ่ายวิดีโอเนี่ยต่ำสุด หกพัน อะไรเงี้ยครับถ้าเป็นชาว ABAC เนี่ยที่ไลค์แชร์แคปอันเนี้ยก็ ลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็เหลือแค่ ถ่ายรูปเนี่ยเหลือแค่ สองพัน
เอ้ยถ่ายรูปเหลือ สองพัน
ครับเอ่อถ่ายรูปเหลือ
ถูกไหมฮะ
สองพัน แล้วก็วิดีโอเหลือแค่ สามพัน อะไรเงี้ยครับผมลดไปครึ่งหนึ่งเลยค้รับ
โอ
ครับก็ถือว่าถูกถูกมากอะไรเงี้ยครับ
เอ่อหนึ่ง ปกติแล้วอย่าง อย่าง อย่างคิวหนึ่งนี่กี่ชั่วโมงอะครับ
คิวหนึ่งประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงอะไรเงี้ยครับผมครึ่งครึ่งวันอะไรเงี้ยครับ
สี่ถึงห้าชั่วโมง นั่นหมายความว่า สองพัน บาท อ่า สำหรับน้อง อ่า สำหรับชาว ABAC ที่สนใจนะครับ เอ่อ ไลค์แชร์แคป แล้วก็ส่งภาพเนี้ยไปให้ เอ่อ ไลน์เดียวกันนะครับ ก็คือบอส ขีดล่าง แซด วาย แอล ที แซด หรือที่ Facebook Sinthong studio สองพัน บาท สำหรับถ่ายภาพนิ่ง ใช้งานในสตูดิโอได้ทั้งหมดประมาณ ห้า ชั่วโมง ถูกไหม
ใช่ครับก็คือถ่ายได้ทุกโซนเลยอะไรเงี้ยครับก็
หนึ่งคิว อ่าอ๋อทุกโซนด้วยเหรอ
ทางเราก็จะเป็นแบบ ใช่ครับทางเราก็จะเป็นแบบ private หน่อยอะไรเงี้ยครับก็คือเอ่อจองทีเดียวก็เหมาหมดเลยเพราะว่าแบบเราไม่อยากมาแบบแยกว่าแบบเอ้ย มีเดี๋ยวมีคนถ่ายโซนนี้อยู่ไอ้คนนึงถ่ายโซนนี้มันเสียงมันจะแบบดังอะไรเงี้ยครับแล้วมันจะขัดกันเลยเราก็แบบก็เป็นเออใช่ครับเดี๋ยวมันจะวุ่นวุ่นก็แบบก็ใครจองวันนั้นก็วันนั้นก็คือเต็มไปเลยอะไรเงี้ยครับก็จะแบบ private มากอะไรเงี้ย
อ๋อ หลายกลุ่ม อืม เออวุ่นๆ อื ม ก็จะเป็นอาจจะเป็นครึ่งเช้าครึ่งบ่ายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
อ๋อโอ
ก็คือจะไม่ให้คิวชนกันครับ
อือฮึ อือฮึ นะฮะ ก็สำหรับ ท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็ไลค์แชร์แคป แล้วก็อย่าลืมนะ ส่งรูปไปได้
ครับก็ลดเต็มที่ครับ <laughs>
แล้วก็ แล้วก็ เอ่อ ในส่วนของตัวสตูดิโอเนี้ยครับ เอ่อ ถ้าจำไม่ผิดคุณบอสว่า เอ่อ มีแต่บ้านถูกไหม ไม่ได้มีในส่วนของ
อ๋อใช่ใช่ครับไม่มีไม่มีบริการทีมงานช่างภาพหรือหรือก็ต้องจ้างต่างหากอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็
อ่า
อำนวยความสะดวกด้านสถานที่ให้เต็มที่เลยครับเออแบบไม่ว่าอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยครับหรือว่าจะใช้อุปกรณ์ยืมอุปกรณ์อะไรในบ้านอะไรก็ได้หมดเลยครับผม
ครับ ก็คือว่าง่ายๆ สองพัน บาทสำหรับภาพนิ่ง เอ่อ สำหรับคนที่ไลค์แชร์แคปนะครับ สองพัน บาทสำหรับภาพนิ่ง สามพัน บาทสำหรับถ่ายวิดีโอ หนึ่งคิวคือห้า
ใช่
ชั่วโมงนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจแล้วก็อยากลองเข้าไปดูบ้านเนี่ย
ใช่ครับ
ก็ลองติดต่อไปได้นะฮะ ซึ่งมันก็สามารถที่จะเข้าไปดูบ้านได้ แล้วก็ในส่วนของตัวโปรเนี้ยครับ คุณบอส คุณบอสให้ถึงเมื่อไหร่ครับ
ให้ถึงสิ้นเดือนนี้เลยก็ได้ครับผมครับ
สิ้นเดือนสิงหาครับผม สำหรับท่านใดที่สนใจนะฮะ ใครที่หาทำเลที่เป็นบ้านสไตล์ contem นะฮะ ที่เป็นแบบโมเดิร์นผสมความเก่า ความคลาสสิกนะฮะ ลองเข้าไปดูสถานที่ก่อนได้นะครับ ถ้าถูกใจ ก็ ไลค์แชร์แคปครับ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นะฮะจาก
ครับก็ฝากสามตีหมูกรอบกับ Sinthong studio ด้วยครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจชาว ABAC
อ่า
<laughs> ครับ
นะฮะ ก็ต้องฝากนะครับ สามตีหมูกรอบนะฮะ ที่เอกชัย สี่สิบ นะครับ แล้วก็ สินธรสตูดิโอนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ ก็สามารถเข้าไปดูได้ เอ๊ะ บ้านหลังนี้อยู่ที่ไหนครับ
อ๋อบ้านหลังนี้อยู่ที่เอ่อถนนบางบอนห้าครับผม
อ๋อ ก็อยู่แถวๆนั้นบางบอนห้านะฮะ
ครับอยู่อยู่หนองแขมอะครับผมครับ
แขกเนาะโอเค
ครับเขตหนองแขม
ได้เลย วันนี้ขอบคุณคุณบอสมากๆเลยครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาสคราวหน้าเดี๋ยวเราก็ได้มาไลฟ์กันอีกเนาะ
ครับคุณครับ
โอเคขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณครับ
ได้ครับพี่ครับพี่นัท ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ